อ่าเริ่มแล้วเนาะอ่าสำหรับเส้นทางดงบังแม่นเริ่มแล้วเนาะสำหรับอ่าการปรับปรุงขยายเส้นทางอ่าก็ที่สำเร็จกันแล้วละเพราะว่าอยู่ปัจจุบันนี้ก็นี่เนี่ยเพิ่นก็ขุดคลองขุดท่ออ่าเฮ็ดท่อระบายมาไล่ๆมาแล้วเนาะก็ถือว่ายาวแล้วเนาะฟากทางด้านนั้นอ่าทางก้ำอ่าขวามือก็ได้เนาะอ่ามาฮอดจุดนี้ก็เป็นทางก้ำซ้ายมือแล้วไล่ออกมาละระยะทางสิบกว่ากิโลเมตรโครงการขยายและซ่อมแปลงเส้นทางจากสี่แยกไฟแดงโนนสะอาดหาสามแยกนาศาลาจุดส้นของบ้านลาดควายเนาะที่จะต่อใส่บ้านโนนแต้ในปัจจุบันนี้ในจุดส่วนที่อ่าได้มีการขยายบาทางเนาะก็คือทั้งส่วนทางด้านนี้ทั้งส่วนทางด้านนี้เองเนาะแม่นได้มีการลงท่ออ่าเกี่ยวกับท่อระบายน้ำแล้วก็เป็นอีกจุดที่ว่าเป็นเสื่อมอ่าระหว่างสองบ้านหั่นแมนเป็นขวาเนาะก็จะได้มีการขยายขวาออกเติมแล้วก็จะได้อ่ามีการเพิ่มดินเนาะระบายทางออกเติมเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังหากเอาเป็นก้อนหินที่ได้อ่าสีมังเนาะที่ได้มาจากการขูดหน้าทางอยู่ในส่วนสี่แยกไฟแดงโนนสะอาดเนาะเอามาถมไว้ในส่วนนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเบิ่งความคืบหน้าและสภาพโดยรวมในปัจจุบันนี้ในส่วนของการปรับปรุงแล้วก็ขยายในเรื่องของเส้นทางโครงการดังกล่าวนี้ไปฮอดจุดใดแล้วเพราะว่าจุดนี้เนาะเป็นอีกหนึ่งส่วนของโครงการอันเดียวกันกับตาดมีไซเนาะสี่แยกตาดมีไซออกมาหาสี่แยกโนนสะอาดแล้วก็สี่แยกโนนสะอาดไปหาสามแยกนาศาลานั่นเองเนาะตัวนี้ก็มันมีการขูดหน้าทางออกไปแล้วทุกท่านเนาะเราก็จะเห็นได้ว่าในส่วนบริเวณทางด้านหน้าวัดโนนแต้เนี่ยออกมาฮอดจุดนี้แม่นก็จะมีอ่าเอิ้นว่าเทเนาะในส่วนของทางด้านนี้นี่ก็เป็นขวาได้นี่เนาะอ่าบ่อนระบายน้ำนี่ก็ต้องได้เฮ็ดอันใหม่ถมดินคูนเขาอีกเนาะก็ได้ปะเอาไว้ก่อนเนาะเฮ็ดในส่วนที่สามารถดำเนินไปได้ก่อนเพราะว่าเป้าหมายในการดำเนินเกี่ยวกับการขยายเส้นทางดังกล่าวนี่เนาะก็ใช้เวลาอยู่ยี่สิบสี่เดือนเนาะตามเนื้อในของโครงการเนาะเป็นภาคส่วนของรัฐบาลเนาะอ่าเจ้าของโครงการก็แม่นโยธาธิการและขนส่งนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเด้ออันนี้เพิ่นก็จะมีการเทเป็นจุดเป็นจุดเป็นงานไปเนาะอ่าอยู่ในส่วนของบ้านโนนแต้นี่แต่ว่าอยู่ในส่วนของบ้านลาดควายอุดมผลแล้วมันถือว่าใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะในบางส่วนก็คืออ่านับตั้งแต่ทางค่อยวัดป่าโนนสะอาดไปหาสี่แยกไฟแดงโนนสะอาดยังประมาณอยู่หกร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะทุกท่านอันนี้บ้านโนนแต้เป็นบ้านเกษตรได้ทุกท่านเนาะปลูกพืชอ่าปลูกฝังค่อนข้างว่าจะหลายแล้วก็จะมีเป็นทางแยกออกไปใส่พื้นที่ของกระทรวงสร้างใหม่เนาะเข้าไปในเขตดินนี่ออกไปใส่อ่าดงบ้านดงมะคายอย่างซี่เนาะอ่านี่นี่อ่าคือว่า ขูดหน้าทางมาได้ไกลละ จากที่เห็นนี่ทุกท่านเนาะเป็นโครงการที่ว่าเพิ่นจะลัดออกไปใช้เส้นทางเลขที่สิบสามใต้เลย หน้าทางสิบเมตรเนาะแล้วบวกกับ ขอบทางเติมอีกฟากละเมตรผู้ที่เป็นสิบสองเมตรเนาะสำหรับโครงการดังกล่าวนี่อ๋อพันห้ากับคู่ทางมาฮอดจุดนี้อันนี้เบิ่งเบิ่งทุกคนเนาะเพิ่น ปลูกหอมเปเอาหอมเปเข้ามาซ่อมนี่ฮอดจุดนี้ก็ยังบ่ทันได้อ่าเทฝาอาทอเทื่อ ก็ไล่ๆเลียเลียไปละลูกค้าเนาะ อันนี้รถโจกออกมาเปล่าไปเลยนี่หักกับคู่หน้าทาง โอ้มาฮอดจุดที่พี่แล้ว ไล่ๆมาฮอดแถวๆพี่แล้วเนาะ โรงเรียนประถมบ้านโนนแต้เนาะเข้าห้อมทางด้านนี้ บ้านโนนแต้แล้วก็บ้านนาศาลาเนาะระยะทางสิบกว่ากิโลเมตร จากสี่แยกไฟแดงโนนสะอาดเนาะมาฮอดสามแยกนาศาลานั่นเองถ้าไล่จาก ตลาดมีไซเนาะสี่แยกตลาด มีไซ ไปสิ้นสุดอยู่ที่นาศาลาแมนสิบเจ็ด เกือบสิบแปดกิโลเมตรเนาะสำหรับโครงการนี้ เส้นทางนี้แม่นสร้างตั้งแต่ก่อนลาวเฮารับเกียรติเป็นเจ้าภาพ จัดกีฬาซีเกมปีสองพันเก้าเนาะนำไส้มาจนฮอดปัจจุบันนี้โครงการนี้เพิ่นเริ่มลงมือปฏิบัติมาในส่วนของบ้านลาดควายและบ้านอุดมผลแมนในเดือนสองของปีนี้แหละทุกท่านอ่าแล้วหลังจากนั้นเนาะเฮ็ดในส่วนของบ้านลาดควายสำเร็จแล้วจึงได้ขยายออกมาในบ้านโนนแต้แล้วก็บ้านนาศาลาคือดังภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่อ๋อเข้าผลงามได้เนาะกำลังถอกเลยเข้ากำลังสวยกำลังคงเนาะป้าสีเขียวอมทุ่มเลย แถวนี้นี่ยากเลยแหละนะทุกท่านเนาะเส้นทางเส้นนี้มันเป็นขุมเนาะแล้วก็การระบายอย่างมันก็บ่ได้ดีเท่าที่ควรนั่นแหละในช่วงที่ผ่านมา อ่า แต่ว่าเพิ่นก็มีการถมการนั้นให้อยู่ในระยะที่ผ่านมา จนตกมาฮอดปีสองพันยี่สิบสี่เนาะก็จึงได้มีการดำเนินเนาะเกี่ยวกับการเฮ็ดเส้นทางดังกล่าวอันนี้กำลังจุดนี้ที่เขาขับรถไก่มานี่ก็เห็นว่า อ่า มีการเฮ็ดเกี่ยวกับอันนี้เป็นปีเยี่ยมห้อยไปแล้วเนาะอันนี้ส่วนนี้เป็นโรงงานน้ำดื่ม อ่าน้ำดื่มตุกสิบแปดลิตรนั่นเองเนาะ เนาะขับรถพาลูกค้าไปเบิ่งเรื่อยๆเลย หลายๆเส้นทางโครงการหลายๆในพื้นที่ขอบเขตของต่อเมือง อ่าไซธานีเนาะอันนี้แม่นอนอยู่ในเมืองไซธานีทุกท่าน กว้างนะเนาะเมืองไซธานีแกออกไปนี่ก็จะไปเจอดงบัง อ่าบ้านนาล้อมเนาะอ่า บ้านท่าดินแดงโพนต้องอย่างสีเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเบิ่งเนาะจุดนี้มันจะได้ใส่เป็นท่อ แต่ว่าเรื่องใส่ท่อนี่ ก็เบิ่งเติมอีกเนาะว่าสิกุ้มดนหรือซ่อมได้ เนี่ยจุดนี้ก็ถือว่าป้าฝนตกมานี่บ่ให้เว้าเลยเด้อนี่เนาะอันนี้มันจะคูนดินขึ้นเติม อ่ะขวดดินคนเองโอ้ถือว่า อ่ ไปได้ไวแล้วนี่เนาะ ไวเลยนี่ อ่า ภาพโดยรวมเนาะของการเฮ็ดท่อระบายนี่ก็ถือได้ว่า มาได้หลายแล้วมาได้ไกลแล้ว สำเร็จไปแล้วเนาะในส่วนที่เฮ็ดในท่อ ระบายนี่ ปัจจุบันนี้อ่าในขั้นตอนต่อไปก็คือจะแม่นการปรับ แล้วก็ขูดหน้าทางแล้วก็การเท คอนกรีตเนาะอ่าเทอ่า คอนกรีต ในส่วนนี้อ่ามันก็เฮ็ดเป็นยานเป็นยานไป จุดที่เริ่มเทก็คือที่กลายมาแม่นของบ้านโนนแต้เนาะพื้นที่ดินแถวนี้ อ่าออกจากนี้ไปก็นาศาลาดงบักแต่ว่าในส่วนของ จากนาศาลา อ่าออกใส่ดงบังแล้วออกใส่เส้นทางเลขที่สิบสามใต้หันเอ่อ บ่แน่ใจเนาะว่าจะในส่วนนี้แม่นเพิ่นจะดำเนินอ่าการปรับปรุงแล้วก็ขยายหน้าทางแม่น โดนปานใดเนาะ แล้วก็จะเริ่มใน อ่าช่วงใด แต่ที่เห็นเห็นแล้วแม่น เส้นทางเส้นนี้ก่อนเนาะ นี่จุดนี้มันปรับหน้าทางลงแล้วทางด้านนี้ เลยเนาะ โอ้ก็ค่อยๆ ปรับปรุงไปในหลายๆเส้นทางแล้วทุกท่านเนาะ ขนาดเส้นทางใหญ่เส้นทางอ่า เมนแท้ๆก็ ยังหากก็ได้ในส่วนที่เอิ้นว่า เฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่เนาะทางหอมซอยนี่บ่ให้เว้าเลยในปัจจุบันนี่ก็ยังเป็นทางแดงอยู่ อ่ะก็ยังบ่แม่นเป็นทางคอนกรีตยังบ่แม่นเป็นทางนั้นอยู่เนาะแต่ว่าอยู่ที่เมืองหาดทรายฟองนี่ที่ข้าพเจ้าไปมานี่โอ้แม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ อ่าทางหอมซอยบ้านของเพิ่นนี่ เอาระหว่างรถจักรรถใหญ่ไปสิไปฮอดกันเนาะอ่าจุดนี้หากก็เริ่มเทนี่ฮอดนี่จุดนี้ก็ได้เนาะ ฝั่งด้านนี้คือกัน ก็เริ่มเท อืม อันนี้จะเป็นอะไรเทออกมาตั้งแต่ ทางด้านสามแยกเนาะนาศาลาเลยแหละทางด้านนี้ ในส่วนจุดนี้ ก็สิประมาณ หลักกว่าๆนี่แหละเนาะ อ่าพันปลายเมตรนี่แหละจากตัวนี้มาหาฝักกับในเทอีกก่อนไล่ไล่เทเข้ามา เพิ่นเฮ็ดมานี่ก็นับตั้งแต่ เดือนสองมาเนาะทุกท่านปัจจุบันนี้มันก็ตกอยู่ในเดือนใด เดือนเก้าแล้วเนาะ อ่า ก็ถือว่าไวอยู่เนาะ ไล่เลียไล่ไล่ไล่มาเลย บ้านเราต้องเป็นเฮ็ดทางคอนกรีตนี่แหละมันจึงสิกุ้มด่วนเนาะทางยางนี่เดี๋ยวกระเพอีกแล้วแหละเพราะว่า รถบรรทุกอันนั้นเที่ยวเนาะอันนี้มันก็กันบ่ให้รถบรรทุกอย่างเข้ามาเนาะจุดนี้ อ่ารถบรรทุกใหญ่เข้ามา ที่อยากประกอบทางนี่อันนี้จะมันเป็นสามแยกนาศาลานี่ทุกท่าน ถ้าเขาไปซิก็ไปท่าดินแดงเนาะออกไปนี่แม่นมันไปท่าดินแดงไปอันนั้นไป อันนี้ก็คือเฮาสิเข้าไปอันนี้ อ่าไปดงบังนี่เนาะออกไปทางนี้เดี๋ยวมาเบิ่ง เบิ่งเนาะดงบังนี่อันนี้เป็นเส้นทางเดียวกันเนาะสร้างปีเดียวกัน เฮ็ดพร้อมเดียวกันเนาะกับ อ่าเส้นทางที่ที่ ออกมาแต่ที่สี่แยกกัน ตาดมีไซเนาะลัดออกมาเส้นทางที่ยี่สิบสามใต้นี่ ในช่วงของ อ่าลาวเขาเป็นเจ้าภาพเนาะจัดงานมหกรรมกีฬาซีเกมสองพันเก้าพุ่น โอ้ทางขาด หลายจุดหลาย ส่วนหลายเนาะ ขาดหลาย มันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลยเนาะเส้นทางในช่วงฝน อดใจรออดใจท่าเนาะใส่ไปก่อน บ้านนี่จะ นาศาลาต่อไปก็แม่นดงบังได้ทุกท่าน เส้นทาง ประตูม่วนเนาะโรงงานผลิตประตูม่วน งานขายเฟอร์นิเจอร์ แถวนี้บ้านดงบัง อันนี้จะแม่นขึ้นกับเขตดงบังเนาะจะบ่แม่นขึ้น กับเขตทางงอนเนาะมันจะเขตทางงอนจะฮอดตั้งแต่ลาดควายเนาะ นุนแต่มันขึ้นกับเขตดงบังแล้วล่ะ อึบอึบอึบอ่าอ่า เนี่ยคนนี้ทุกคนมันก็จะแบบว่า มันเพิ่นเฮ็ดเส้นทางอันทางอย่างอะเนาะมันมันบ่แม่นอ่ะเส้นทางที่ว่ามีเกี่ยวกับการระบายเนาะการระบายน้ำหั้นนะเวลาฝนตกมาจังซี่ น้ำมันก็จะไหลอะคือเห็นประมาณนี้เนาะนี่นี่มันก็จะไหลผ่านมาเฮ็ดให้เส้นทางมันหงมันมันขาดเนาะ อันนี้ จากนี้ไปก็สิ เขาจะบ่แน่ใจนะว่าจากหลัก อ่าจากสามแยกนาสาราออกไปหาสามแยกอันนาล้อมนี่เนาะ ก็บ่ไกลเนาะทุกท่านเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่ง เออ อ่าเพิ่นก็สิเฮ็ดคือกันนั่นแหละทุกท่านเนาะแม่นเนาะบ่เฮ็ดได้เนาะ สำหรับเส้นทางเส้นนี้สำหรับโครงการนี้ก็ดำเนินคือกันนั่นทุกคน อ่าก็อ้อมรอบแล้วแหละเนาะปัจจุบันนี้ก็ได้เพราะว่าตั้งแต่อ่าเส้นทาง อ่าสี่อันสี่แยก ที่เอิ้นว่าหลักเสาเอ็ดเนาะอ่าไปหาเมืองปากงืมเชื่อมใส่กับเมืองท่าพระบาทนั่นก็สิ ประประมาณเดือนหน้าเนาะตามแหล่งข่าวที่อ่าได้ตามมาเพิ่นก็สิลงมือในการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแปลงเส้นทางดังกล่าวในช่วงระยะของ อ่าเมืองไซธานีเนาะหลักเสาเอ็ดไปหา เมืองปากงืมเนาะอ่าเส้นทางเลขที่สิบสามใต้เส้นนั้น เพราะว่าในปีที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาแม่นเพิ่นก็อันนั้นแล้วเนาะเฮ็ดในส่วนที่เอิ้นว่าอยู่ในของเมืองท่าพระบาทเนาะไปฮอดท่าแขกอ๋อนี่คือการนะนี่นี่นี่เพิ่นก็เริ่มลงมือแล้วเนาะเริ่มอ่าการที่ท่อระบายแล้วเนาะส่วนทางด้านนี้คือกันเฮาก็อดเที่ยวไปก่อนก็คาดว่าในช่วงสองปีนั่นแหละเนาะอ่าเสาสี่เดือนเด้เนาะอันนี้เพิ่งเฮ็ดแล้วนี่เด้อ่าเฮ็ดท่อระบายละอ่าท่อระบายลงคันคูลงอันนั้นไปเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ก็ถือว่ายาวออกมาละมีวีแววแล้วได้เนาะอ่าเบิดคาดกะสิว่าเบิดปีสองพันยี่สิบหกนี่ก็สิแม่นแล้วแล้วแหละเนาะสำหรับเส้นทางระหว่างนี้ออกไปนี่ทางด้านนี้ก็เป็นทงนาเป็นอันนั้นไปแล้วในส่วนนี้ก็คือกันบ้านเฮือนก็หลายได้ทุกท่านเนาะก็ย้ายมาอยู่แถวๆนี้มันใกล้กันกับนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยแถวนี้หั่นนะ <coughs> แล้วก็ใกล้กันกับเขตพัฒนากวมรวมไซเสถาเนาะกับบ่ได้อยู่ไกลในส่วนทางด้านนี้นี่เส้นทางนี้ก็เติบหนึ่งบ่ได้นอนรถเก่งรถต่ำนี่ก็พอก็มาได้อยู่แต่ก็ต้องได้ค่อยๆไปก็บ่ถึงขั้นว่าเที่ยวลำบากดอกเนาะอ่าเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างให้อยู่เนาะอาจจะในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนเป็นอันนั้นเฮาไปแน่อ่ามันก็เฮ็ดไล่มาฝากทางด้านยาวไปเลยเนาะสำหรับการสร้างท่อระบายยังไปประมาณนี้เนาะสาวสี่เดือนอ่ะอันนี้หากได้จักเดือนเดือนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหาก็ได้แปดเดือนเนาะในส่วนของบ้านลาดควายแล้วก็บ้านอุดมผลก็ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะก็คิดว่าเบิดเบิดเดือนกันยานี้น่าจะสำเร็จเนาะสำหรับบ้านอุดมผลนั่นเองนะในส่วนบ้านลาดควายมันสำเร็จแล้วเนาะในเส้นทางบ้านลาดควายนะมันก็ออกมาเฮ็ดต่อนนแต้ไล่ออกมานาศาลาแล้วก็มาดงบังนี่แหละเนาะคือดังภาพที่ทุกท่านเห็นนี่แหละนี่ก็เฮ็ดอ่าเทท่อระบายน้ำไปก่อนเนาะในฟากทางด้านหนึ่งก็ยังอีกฟากทางด้านหนึ่งอีกขุมมันก็จะเป็นประมาณนี้ขุมทางอย่างได้ดีทุกท่านเนาะก็ทนไส้มาหลายปีเนาะตั้งแต่ปีสองพันเก้าอะไรสองพันสิบซะมาฮอดสิบกว่าปีเนาะสิบสี่ปีสิบสี่ปีใช้เส้นทางแบบนี้มาอ่าในมันก็บ่หมายความว่ามันเพตั้งแต่ตอนเนาะพุ่นเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าก็เที่ยวก็ไปไปมาๆกับเส้นทางเส้นนี้อยู่มันก็มาในอาจจะเป็นอยู่อ่าประมาณห้าปีขึ้นหลังอย่างไปประมาณนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีการแปลงการเทอ่าการปรับปรุงมาอยู่เรื่อยอยู่จุดไหนที่มันอันนั้นนะอันนี้ทางอันนี้นี่ฮอดละอ๋อเดี๋ยวสิก่ายรถคันนี้ก่อนอ่านี่ขุมเป็นประมาณนี้อึ๊บอึ๊บ ลบขุมยังใหญ่เลยเนาะ ดีนะที่มันแบบบ่กว้างเนาะ อ่าค่อยๆไปไอ้รถเก๋ง วืบ เออลุยเลย อันนี้ก็ขึ้นป่านี่ก็วางช่วงระยะเนาะของการเทห้ามแซงทางหน้าเขาบอกว่า อ่าของตั้งเจริญนี่นี่เนาะ อ่าบริษัทของตั้งเจริญ อ่าเป็นผู้เฮ็ดในช่วงนี้ แต่เขาก็เห็นเพิ่นขุดๆวางๆไปแต่ยังบ่เห็นว่า อ่าบอนที่เพิ่นเฮ็ดหั้นนะหมายความว่าคนเวียกที่เพิ่นเฮ็ดเวียกหั้นนะบ่เห็นเนาะเห็นแต่ว่ามีเป็นในส่วนส่วนอันนี้ไปวางแนวนี้ไป โอ้เอาเพิ่นไปตัดออกมาตั้งแต่ในส่วนของทางด้านหน้าเลยบ่ อ่าเพราะว่าเห็นป้ายเนาะโลโก้ทางด้านเทิงที่เขียนว่า ที ซี อาร์ เนาะก็คือมันของตั้งเจริญนั่นเอง อ๋อเป็นของ กลุ่มของตั้งเจริญเนาะเป็นผู้สร้างเนาะในเส้นทางเส้นนี้ อ่ายุดเนาะ ทางด้านหน้าพูดเบิ่งไปเบิ่งทางด้านหน้าพุ่นเนาะก็สิฮอดแล้วเนาะสามแยกนาล้อ บ้าน หนองบัวนี่เนาะ ดงบังหนองบัวนาล้อมอ่าเส้นทางในระยะ ถ้าอยู่หน้าเฮือนมันมันจะเป็นขุมประมาณนี้เนาะขุมทางยาง นี่นี่ขุมประมาณนี้เลย เตะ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 ไล่ๆไปอ่าหนองบัวสมซื่อเนาะหนองบัวอยู่แคมทางเลย สมซื่อบ้านเลยเนาะ นี่นี่ เห็ดมาแล้ว เอออ่าเออ โอ้เข่าถอกงามแล้วเนาะ กลางเดือนสิบนี่ก็แม่นได้เกี่ยวแล้วล่ะ แต่จริงเขาเข้าไปในห้อมในซอยมันก็จะเป็นบ้านบ้านบ้านออกไปอีกเนาะบ้านใหญ่เลย เอาเขตนี่ เดี๋ยวสิพาทุกท่านออกไปอ่าในส่วนของนิคมอุตสาหกรรม ไปเบิ่งในส่วนพุ่นเนาะ อันนี้ขับรถพาทุกท่านอ่ามาเบิ่ง เกี่ยวกับสภาพแล้วก็มาเบิ่งอ่าในเอิ้นว่าบรรยากาศอ่าในความคืบหน้าในการปรับปรุงเนาะเส้นทางของอ่าบ้านเขา โดยเฉพาะกับแม่นเมืองไซธานีนี่แล้วเนาะ นี่ก็ขึ้นกับเมืองไซธานีนี่เนาะทุกท่าน เมืองไซธานีก็จึงแม่นเป็นเมืองปากงืม อันอีกงานนี้อย่างนี้ขึ้นเฮือนใหม่ห้ามใบประกาศก็สิประมาณนี้แหละเนาะ คนลาว คน มักม่วนเนาะสร้างสรรค์ในทุกเมื่อ อ่าเกือบสามนาทีเนาะขับรถออกมาตั้งแต่ส้นทางด้านบ้านนนแต่ออกมาทางด้านนี้ นี่เป็นโรงงาน ซีมังนี่เนาะ นี่ โรงงานใหญ่เลยนี่ บ่แน่ใจนะว่าเป็นของบริษัทใด เพราะว่าเราก็เห็นแนมเห็นลักเขตสงวนอยู่หั่นเนาะ อ่าลักท่อน้ำประปาเขตสงวนเสาไฟนะให้เราเบิ่งเอาเสาไฟเลยแหละเขตสงวน โอ้ไงกุ้มเลยขี่ฝุ่นข้างหน้า คอยอ้ายคอย อ๋อเจ้าบ่ย่านนั่นรถเจ้าเลยเนาะ รถไฟฟ้านี่มันพื้นมันต่ำอยู่แล้วเด้มันมีแบตเตอรี่เนาะ อันนี้นี่อันนี้จะเป็น ในส่วนโรงงานอันสีมังเนาะ อ่าโรงงานตั้งเจริญเปตงแห่งอัดสามเนาะโรงงานที่สามของเพิ่นนี่เนาะ อยู่นี่ ในส่วนทางด้านหน้าพี่ เขาก็จะฮอดอ่าเอิ้นว่าไผ่ล้อมนี่เนาะทางด้านหน้านี่ โอ้ทางนี้ก็เฮ็ดมาแล้วก็ถือว่าเฮ็ดมาได้หลาย เฮ็ดมาได้หลายแล้วเนาะสำหรับการอ่าเฮ็ด เกี่ยวกับท่อระบายนี่ พื้นฐานหลักๆเลยก็เป็นท่อระบายนี่แหละทุกท่าน แล้วในส่วนท่อระบายก็เฮ็ดแล้วในส่วนหน้าทางไปมันก็ถือว่า มันก็หาว่าแล้วในท่อระบายนี่นะแม่นมันแล้วไปได้อ่า ในในในส่วนพื้นโครงสร้างของเส้นทางนี่ถือว่า ไวเลยแหละเนาะถ้าว่าแล้วในในส่วนนี้ไปแล้วหั่นนะ อ๋อดิเพิ่นมาเฮ็ดอยู่พี่เนาะ มาเฮ็ดอยู่อ่าทางเข้าพี่ บ้านนาล้อมพี่ ส่วนทางทาง ว้านั่นที่สร้างโรงงานบักใหญ่เลยทางด้านนั้น อ๋ออันนี้เนาะเฮ็ดโรงงานอย่างเนาะ บักใหญ่เลย อยู่บ้านนาล้อมใกล้ๆกันกับทางสามแยกเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ก็เทขึ้นสูงเลยนี่ทุกคนเนาะจากระดับปรับหน้าทางเฮือนต่ำเลยบาทนี่เนาะทางส้นนี่ เฮือนนั่นแคมทางนี่ต่ำเลยบาทนี่เบิ่งไหม เบิ่งเนาะ ต่ำทันทีเลย ถือว่าจุดนี้หันทางนี่ต่ำเนาะจนได้ปรับขึ้นบักสูงๆเบิ่งจากส้นทางด้านนี้ นี่อ๋อเฮ็ดมาเฮ็ดอยู่พี่เนาะไล่ออกพุ่นออกมา มาปากทางปากทางพี่ ในส่วนทางด้านนี้ ที่ฝาทอ อ่าเริ่มแล้วเนาะอ่าสำหรับเส้นทางดงบังแม่นเริ่มแล้วเนาะสำหรับอ่าการปรับปรุงขยายเส้นทางอ่าอดทนเนาะบ่มีอย่างไรข่าวเจ้าก็ได้มีแต่คำว่าเที่ยวเที่ยวอ่าน้ำกันไปก่อนนะในช่วงของการเฮ็ดเส้นทางอย่างไปประมาณนี้ไว้อยู่ดอกเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่เพราะว่าเส้นทางจากสามแยกสีไข่หาสี่แยกสีเกินเนาะก็เป็นของอ่าตั้งเจริญเนาะที่เพิ่นสร้างไว้อยู่เนาะเส้นทางก็งามอีกอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาละในส่วนตั้งแต่ทางสี่แยกอ่าสามแยกนารอบเนาะไล่ไล่ไล่เข้ามาละอันนี้แม่นการปรับปรุงหน้าทางเส้นทางของเอิ้นว่าดงบังเนาะเพิ่นก็จะใส่ว่าดงบังนั่นแหละเนาะเส้นทางดงบังก็ทนๆไปก่อนนะทุกท่านอ่าบ่เกินปีสองพันยี่สิบหกดอกก็สิสำเร็จกันแล้วละเพราะว่าอยู่ปัจจุบันนี้ก็นี่เนี่ยเพิ่นก็ขุดคลองขุดท่ออ่าเฮ็ดท่อระบายมาไล่ๆมาแล้วเนาะก็ถือว่ายาวละเนาะฟากทางด้านนั้นอ่าทางก้ำขวามือก็ได้เนาะอ่ามาฮอดจุดนี้ก็เป็นทางก้ำซ้ายมือแล้วไล่ออกมาละเอ้ยฟากทางก้ำซ้ายขวามือทางด้านนี้เฮ็ดแล้วแล้วเด้เนาะเพิ่นก็ไล่มาเฮ็ดทางฟากทางด้านนี้บัดนี้ออกมาฮอดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นขึ้นป้ายว่าอ่าระยะทางที่เพิ่นสร้างจากเส้นทางดงบังนี่แม่นเท่าใดเนาะมันจะมีเพิ่นจะขึ้นป้ายอันใส่ดอกเนาะออกมาสามแยกนี่ล่ะมีบ่ได้ขึ้นป้ายหรือยังยังบ่ทันได้เห็นขึ้นป้ายบอกเนาะขึ้นป้ายของโครงการยังบ่เห็นเนาะยังบ่เห็นยังบ่เห็นโอเคเนาะอ่ะออกมาฮอดแล้วนี่อ่าเลี้ยวทางก้ำขวาก็แม่นเข้าอ่าในอ่าตัวเมืองเนาะเอาเฮาสิไปพุ่นอ่าเข้าไปในตัวเมืองออกมานี่ก็แม่นเส้นทางเลขที่สิบสามใต้เนาะไปใส่หลักยี่สิบเอ็ดทุกท่านคือสิไปประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นภาพเส้นทางอ่าที่กำลังมีการปรับปรุงมีการขยายหน้าทางเนาะเส้นทางอ่าที่นำเสนอมากันนับตั้งแต่ส่วนบ้านลาดควายมาฮอดสามแยกนาล้อมเนาะก็คือเข้ามาตั้งแต่เส้นอ่าออกมาตั้งแต่สามแยกนาสาราออกมาฮอดสามแยกนาล้อมนะเส้นทางเรียกว่าดงบังนั่นเองเนาะอันนี้เป็นการนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันเดี๋ยวติดตามต่อเดี๋ยวข้าพเจ้าจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆอยู่ว่าจะเป็นอะไรแล้วเส้นทางเส้นนี้เนาะเพิ่นก็จะมีการปรับปรุงมีการซ่อมแปลงใหม่อยู่อ่าเพิ่นมีการลงน้ำอย่างก็เรียบร้อยแล้วเนาะยังในส่วนที่เริ่มปฏิบัตินั่นเองเนาะ